ดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็นำมีดด้ามปืนหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้มีดด้ามปืนก็มีแค่เล่มเดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลประเภทมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่มีลักษณะไม่เหมือนกับเล่มอื่นๆนะครับ หรือว่าลักษณะสวยงามแปลกตา ตอนนี้อิทธิพรก็มีเล่มนี้แหละครับ ที่จะดูที่ดูแล้วจะมีเอกลักษณ์มากกว่าเล่มอื่นๆนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีอีโต้อยู่หนึ่งเล่ม แต่ว่าก็มีผู้ที่สนใจบูชาไปแล้วเนาะ นี่นะครับ ด้ามปืนหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้ฝักไม้ความยาว สิบสอง นิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ รัดหวายไว้ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมชำรุดไปแล้ว ทุกคนก็จะเห็นร่องรอยนะครับ ของทองฝาบาทที่แต่ก่อนจะเคยเป็นที่แต่ก่อนที่เขาจะอยู่รัดที่ฝักเนี่ยนะครับ ก็ได้ชำรุดไปแล้ว ก็เลยนำเป็นรัดหวายให้ใหม่นะครับ ไม่มีผลต่อพุทธคุณนะทุกคน แต่ว่ามีผลต่อเรื่องความสวยงามเฉยๆอ่าใบเขาก็จะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆเลย เป็นมีดยุคต้นนะครับ อายุก็หลักร้อยปีได้แล้ว แต่ว่าสภาพในการเก็บรักษาเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์มาก เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการนะครับ ท่านก็สะสมไว้ตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วแหละ ก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ เป็นมีดที่สภาพไม่ช้ำเลย เป็นมีดที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีร่องรอยบุบๆตรงด้ามนิดนึงเหมือนเป็นเหมือนโดนล่วงหรือกระแทกอะครับ แต่โดยรวมแล้วมีดเล่มนี้ยังอยู่ในสภาพที่งดงามแล้วก็สมบูรณ์มากๆ ใครที่กำลังตามหามีดหมอหลวงพ่อเดิมที่มีรูปร่างลักษณะแปลกตานะครับ หรือแบบว่าบางคนจะเรียกแบบว่ามีดที่รูปร่างเท่ๆนะครับ ก็แนะนำเป็นมีดด้ามปืนเล่มนี้ มีดด้ามปืนแบบนี้ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่ามีดจิกโกนะครับ อืม จะมีลักษณะคล้ายๆกับปืนนะครับ ที่เขาเหน็บกระเป๋าเหน็บเอวกัน แต่ว่าเป็นมีดนะ อ่า อันนี้ทุกคนก็ดูบริเวณข้างของเขา ลืมบอกไปนะครับ กันเป็นเหล็กดำนะครับ เป็นเหล็กดำเกรดสูง รวมถึงตัวมีดด้วยนะครับ เหล็กในการใช้ทำมีดหมอเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละรอบและแต่ละครั้ง มีเหล็กคุณภาพสูง เหล็กคุณภาพกลางนะครับ แต่เล่มนี้เป็นเหล็กคุณภาพสูงก็คือว่ามีการหล่อหลอมที่ดีนะครับ แล้วก็มีนวโลหะในการหลอมขึ้นมาเนี่ย เป็นนวโลหะที่ที่แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ หรือบางคนจะเรียกเหล็กดำๆอย่างนี้ว่าเป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยไปเลยก็ได้ วันนี้แสงไม่ค่อยมีนะครับ ตอนเช้าอ้ำไปทำบุญเข้าสากมา หากท่านใดโทรมาแล้วโทรไม่ติดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากได้รูปภาพชัดๆเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดไลน์มาคุยกันได้ครับ มียุคต้นๆหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ การสลักลวดลายอะไรก็จะเป็นฝีมือศิลปะของชาวบ้านนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็เก่ามากด้วย เออ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดชอบสนใจมีดด้ามปืนหลวงพ่อเดิม มีศิลปะยุคต้นลักษณะ รูปร่างสวยงามแปลกตาแบบนี้ก็โทรติดต่ออ้ำมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันเรื่อยมานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ